ทำเอาแฟนคลับแฟนละครถึงกับใจเต้นไม่เป็นจังหวะกันเลยทีเดียวสำหรับการลุกขึ้นมาเข้าโหมดเซ็กซี่ของนางเอกซุปตาร์ชื่อดังแมท ภีรนีย์ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะภาพถ่ายล่าสุดที่เจ้าตัวได้นำมาแบ่งปันลงในอินสตาแกรมขณะสวมเสื้อเชิ้ตสีส้มอมชมพูเหลือบทองพร้อมกับปลดกระดุมโชว์ผิวขาวโอโม่กระแทกเต็มสองตาเล่นเอาใครหลายคนถึงกับต้องอุทานร้องว้าวกันเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอเพราะในช่องคอมเมนต์ก็ยังมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็น ถึงความแซ่บกันแบบพอดีพอดีของสาวแมท ภีรนีย์อย่างล้นหลามชุดสวยช่วยขับผิวคนใสมากถ้าจะสวยขนาดนี้แล้วก็กลับมารับบทนางเอกนะจ๊ะสวยมากแม่สวยหุ่นเป๊ะอีกทั้งยังชื่นชมผิวเนียนละมุนของเจ้าตัวกันอย่างคึกคักเลยด้วย